คดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดชีวิตแลกชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแม่น้องชมพู่ชี้คู่ควรกับข้อหานี้ครอบครัวได้รับความยุติธรรมอยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่าหลังจากเมื่อวานนี้ทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงอรวรรณ วงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ ได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพลมารับทราบข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพล ได้ ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและ ไม่ได้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจาก3ข้อหาแรกนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องชมพู่คือการตายอย่างทรมานแม้น้องจะไม่กลับมาแล้วแต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิตแม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่ตัดขาดญาติลั่นฟ้องคนแขวะ แตนชี้บังเอิญเปิดบริษัทตรงวันชมพู่หาย กรณีแม่น้องชมพู่ออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวของแม่น้องชมพู่เพื่อแจ้งข่าวให้กับแฟนๆทราบว่าขณะนี้กำลังจะเตรียมข้อมูลส่งให้กับทนายส่วนตัว เพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับคนในครอบครัวหลังจากปรึกษาหารือ กันแล้วว่าผู้ชายใส่เสื้อเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่งกล่าวหาและพูดพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหายและสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวของแม่น้องชมพู่ ขณะที่น้าต่ายนางจุไรพรสุขพันธ์และน้าแต่ นายนรินทร์หลาโพก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเองผ่านช่อง YouTube เช่นกัน โดยมีการพูดถึงบุคคลหนึ่งว่าแม่น้องผลไม้ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับคนบางคนแต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัวและยังพูดอีกว่าจะมอบโลงเย็นให้หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ทั้งนี้หากถูกฟ้องจริงก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ทีมข่าวได้เดินทางไปยังหมู่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเพื่อตรวจสอบข้อมูลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่แม่ของน้องชมพู่ไม่อยู่บ้านเนื่องจากเดินทางไปไหว้พระที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจังหวัด นครพนมกับนายอนามัยวงศ์ศรีชาสามีและลูกสาว ทีมข่าวจึงได้โทรศัพท์ไปติดต่อไปยังนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้ข้อมูลว่าตนถูกพาดพิงมาแล้วหลายครั้งซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองตนจึงได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ว่าจะสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐานแต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อนโดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนเกิดขึ้นอีกไม่เช่นนั้นคงจะต้องฟ้องร้องกันจริงๆ คดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้เดินทางไปยังวัดด่านพระอินทร์พระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยหรือ พระอาจารย์พลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์บอกว่า ตนพอจะทราบเรื่องที่ป้าแตนถูกแจ้งข้อกล่าวหา อยู่บ้างเนื่องจากป้าแตนและลุงพลได้เดินทางมาพบกับอาตมาที่วัดเพื่อทำบุญกฐินจำนวน 5,000 บาท นัดกันไว้ล่วงหน้านานแล้วเพื่อเจิมรถตู้แต่สุดท้ายรถตู้เอาไปแต่งเครื่องเสียงจึงไม่ได้นำรถมา โดยเมื่อวานป้าแตนบอกอาตมาโดยท่าทีมึนงงที่ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอาตมาจึงได้เตือนสติป้าแตนลุงพลให้ตั้งสติและใจเย็นๆทั้งนี้อาตมาเคยดูดวงให้กับป้าแตนพบว่าภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนดวงป้าแตน ตกเคราะห์ชง อาจพบเคราะห์ที่ไม่คาดคิด ขอให้ทำบุญใส่บาตรเพื่อเสริมดวง ส่วนดวงลุงพลภายในเดือนกันยายนไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ดวงลุงพลตกกาลกินี โดยปัญหาจะเกิดจากตัวเองหากไม่ระวังแล้วสร้างประเด็นจะทำให้ปัญหา วิ่งเข้ามาหา อาจจะทำให้คดีความงอกเพิ่มขึ้นมาได้ทั้งนี้เวลาลุงพล อยู่ต่อหน้าอาตมาลุงพลจะมีท่าทีที่สงบมาก แต่อยู่ลับหลังอาตมาไม่รู้อาตมาจึงอยากให้ทั้งลุงพล และป้าแตน หมั่นทำบุญและสงบสติอารมณ์ให้ได้ นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีดวง ต้องออกจากหมู่บ้านกกอกแต่อาตมาไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับคดีหรือไม่ซึ่งอาตมาแนะนำไปว่าขอให้ย้ายที่อยู่ไปอยู่ต่างที่สักพัก เพราะหากยังอยู่ที่กกอกไฟจะยิ่งถูกสุม โอกาสที่จะรอดคุกก็ยาก หากเป็นไปได้อาตมาอยากให้ทั้งคู่ถือศีลปฏิบัติธรรมในช่วง3เดือนนี้ กันยายนตุลาคม พฤศจิกายนเนื่องจากตามดวงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่ทั้งคู่นั้นจะโดนคดีอีก2คดี ไม่คนใดก็คนหนึ่งแต่ไม่ทราบว่า คนละคดีหรือคนเดียว2คดีส่วนลุงพลควรบวชแต่หากยังไม่มีจังหวะเพราะยังต้องต่อสู้คดี สุดท้ายอาตมาได้บอกกับป้าแตนและลุงพลไปว่า หากบริสุทธิ์ใจก็ขอให้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวอย่างตรงไปตรงมาไม่ควรพูดกับแค่ยูทูบเบอร์เพราะยูทูบเบอร์จะรุมจิกกัดสื่อ ถอยมาอยู่ข้างตำรวจเถอะสาวกลั่นจากใจเคยเป็นแฟนคลับลุงพลตั้งแต่ยังไม่ดังก่อนตัดสินใจถอยจากกรณีที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มได้พานายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่พร้อมด้วยนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนเข้ายื่นหนังสือกับนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารอันเป็นเท็จ ให้ศาลหลงเชื่อเพื่อออกหมายจับลุงพล ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าน้อยคนที่จะกล้าเอาภาพนี้มาออกหลังจากถอยจากมันเจ๊ผู้ไม่เคยโอนให้ แต่หลายคนที่เจ๊บอกก็ไปหลงโอนและงมงายเรามีความดีในใจแบบบริสุทธิ์สิ่งไม่ดีไม่สามารถดึงเราไปร่วมได้แยกแยะพฤติกรรมคนได้ ต้องการไปดูเพราะความสงสารแต่ไปถึงเขาเริ่มมีคนส่งของให้มากมายจนล้นบ้านมันเกินพอแล้ว ในตอนนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมาตามดูอยู่1สัปดาห์เจลาเลยถอยเถอะเพื่อนๆ หันมาอยู่ข้างตำรวจต่อให้นายคนนี้ไม่ใช่คนทำน้อง แต่พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่คนที่พวกคุณควรติดตามคิดเอาเองเขาบอกกับเจ๊ว่าชื่อเขาคือผู้ชนะและจะชนะทุกสิ่งคอยดูเขาจะชนะใครวันนั้นเจ๊ไม่รู้จักแม้กระทั่งยูทูบเบอร์ไม่คิดว่าจะมีภาพตัวเองอยู่ทุกช่องทีวีอายแต่จะโพสต์ เพื่อเตือนสติทุกคนเขารวยแล้วเขาจะไม่รู้จักพวกคุณหรอกและไม่อยากรู้จักเสียด้วยซ้ำช้อยส์เขาเยอะ